บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ปัญญาในธรรมนั้น ก็ต้องอาศัย ศีล เป็นภาคพื้น อาศัยสมาธิ เป็นบาท เป็นอันว่า ศีลสมาธิปัญญา หรือปัญญา ศีลสมาธิ หรือปัญญาสมาธิและศีล ต้องอาศัย ซึ่งกันและกัน อันผู้ปฏิบัติธรรมะ จะพึงปฏิบัติ ให้มีทั้งสาม ดังจะพึงเห็นได้ ว่าปัญญานั้น ต้องมีเป็นภาค พื้นมาก่อนเหมือนกัน คือปัญญาที่เป็นพื้น จึงทำให้รู้จัก พุทธศาสนา รู้จักศีลรู้จักสมาธิรู้จักปัญญา รู้จักปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญา นี้ต้องอาศัยปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาเป็นพื้นอยู่เพียงพอ ก็จะไม่ รู้จัก ไม่สามารถปฏิบัติได้ ดังจะพึงเห็นได้ ถึง สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ไม่มีปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักธรรมะ ที่จะรู้จักปฏิบัติธรรมะ แต่มนุษย์นั้น มีปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติได้ แต่แม้เช่นนั้น ก็มีระดับของปัญญาแตกต่างกัน ถ้าหากว่า มีปัญญาน้อยมากเกินไป ก็ยากที่จะรู้จัก ยากที่จะปฏิบัติได้เหมือนกัน ต้องมีปัญญาพอสมควร ที่เรียกว่าภัพพบุคคล เป็นบุคคลผู้สมควร ก็คือมีปัญญาพอสมควร และนอกจากนี้ ยังจะต้องมีกิเลส เบาบางพอสมควร ไม่ใช่กิเลสหนานัก ถ้าหากว่ามีกิเลสหนานัก ก็ยากที่จะรู้จักธรรมะ รู้จักปฏิบัติธรรมะได้ ดังเช่นที่ มีโลภโกรธหลง จัดเกินไป หรือว่า มีทิฏฐิมานะ ที่รุนแรงเกินไป มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ที่ ดิ่งลงไปมาก ที่เรียกว่านิยตมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิที่ดิ่งลงไป ก็ยากที่จะ รู้จักธรรมะปฏิบัติธรรมะได้ ทำให้ ไม่เป็นภัพพบุคคล คือบุคคลผู้ที่สมควรเรียกว่าเป็นคนอาภัพ หรืออภัพ ไม่สมควร คือไม่อาจที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติธรรมะ ให้บรรลุผลได้ หรือว่า มีกรรม ที่ประกอบไว้หนักมากเกินไป ดังที่ยกขึ้นแสดงก็คืออนันตริยกรรม กรรมที่หนักมาก กรรมนี้เอง ก็ทำให้ ไม่สามารถบรรลุผลของธรรมะที่เป็นมรรคเป็นผลได้ แม้ว่า จะ รู้จักและปฏิบัติธรรมะได้ตามสมควร ก็ได้บรรลุผล ตามสมควร แต่ที่จะให้ได้มรรคให้ผลให้ได้นิพพานนั้นท่านว่าไม่ได้ ก็เป็นอาภัพหรืออภัพบุคคล ส่วนบุคคลนอกจากนี้ ไม่ โง่เง่า ทึบ มืด เกินไป มีปัญญาที่เป็นพื้นอยู่ตามสมควร และก็มีกิเลสที่ไม่หนามากนัก ไม่มีทิฏฐิมานะจัดนัก ไม่มีความเห็นผิด ที่ดิ่งลงไป และไม่ได้ประกอบกรรม ที่หนักมาก เป็นขั้นอนันตริยกรรม ก็เป็นภัพพบุคคล บุคคลผู้ที่สมควร สามารถที่จะรู้จักธรรมะ ที่จะปฏิบัติธรรมะ จนถึงบรรลุมรรคผลนิพพานได้ด้วยกัน เพราะฉะนั้น บุคคลส่วนใหญ่ จึงกล่าวได้ว่า อยู่ในจำพวกภัพพบุคคล และภัพพบุคคลนี้เอง ก็รวมอยู่ในจำพวกที่เรียกว่า เวนยนิกร หรือเวนยนิกร แปลว่า หมู่ของคน ที่จะพึง แนะนำ ดัดอบรม ได้ และ ก็ อยู่ในจำพวกที่เรียกว่าธัมมปุริสะ หรือธรรมปุริสะบุรุษที่ฝึก ซึ่งพระพุทธเจ้า ทรงเป็นปุริสดัมมสารถี แปลว่าฝึกบุรุษ ที่พึงฝึกได้ คือฝึกคนที่พึงฝึกได้ ก็หมายถึงที่เป็นเวนยนิกร หรือ ที่เป็นภัพพบุคคล ดังกล่าวมานี้นั่นเอง และ บุคคลที่เป็นภัพพบุคคล เป็นเวนยนิกรหรือเวไนยหรือเป็นธรรมบุรุษสตรี ดังนี้ กล่าวได้ว่า ย่อมเป็นผู้ที่ มีศีลบารมี สมาธิบารมีปัญญาบารมี ที่ได้อบรมกันมา ตามสมควรแล้ว เพราะฉะนั้น จึงได้มีปัญญาที่รู้จักพุทธศาสนา รู้จักที่จะ ฟังธรรม เข้าใจธรรม ทรงจำธรรมปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น จึงสามารถที่จะเพิ่มเติมศีลสมาธิปัญญา อันเป็นพื้นนี้ให้มากขึ้นไปได้ พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอน อานาปานสติ ที่จัดเป็น ขั้น กายานุปัสสนา สี่ขั้นหรือสี่ชั้น ต่อจากนั้น ก็ได้ตรัสสอน ที่เป็นขั้น เวทนานุปัสสนา ต่อไป คือตรัสสอน ศึกษาสำเนียกกำหนดว่า เราจัก รู้ ทั่วถึง ปีติ หายใจเข้าหายใจออก เป็น ขั้นที่หนึ่ง ต่อไป ขั้นที่สอง ตรัสสอนว่า เราจักศึกษา คือสำเนียกกำหนด รู้ทั่วถึงสุข หายใจเข้าหายใจออก ต่อไป ขั้นที่สาม ตรัสสอนว่า เราจักศึกษา คือสำเนียกกำหนด ให้รู้จัก ทั่วถึง จิตสังขาร เครื่อง ปรุงจิต หายใจเข้าหายใจออก และขั้นที่สี่ ตรัสสอนว่า เราจักศึกษา สำเนียกกำหนด ให้รู้จัก เราจักศึกษา รำงับ จิตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจเข้าหายใจออก ดังนี้ ในการปฏิบัติ ทำสติ สำเนียก กำหนด ปีติ สุข จิตสังขารเครื่องปรุงจิต และ รำงับ จิตสังขาร เครื่องปรุงจิตนี้ นับเป็นเวทนานุปัสสนา ตามรู้ตามเห็น เวทนา และจะพึงเห็นได้ว่า เป็นเวทนาฝ่ายสุขเวทนา การที่ ยก ฝ่ายสุขเวทนาขึ้น นี่ ก็เพราะว่า เป็นการปฏิบัติ ที่สืบต่อมา จาก สี่ชั้นที่เป็น ขั้น กายานุปัสสนา สติที่ ตามรู้ตามเห็นกาย ก็เพราะว่าการปฏิบัติ ทำสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก มาโดยลำดับ ตั้งแต่ขั้นแรก มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หายใจเข้าออกยาวก็ให้รู้เข้าออกสั้นก็ให้รู้ และ ให้กำหนด สำเนียก รู้ กายทั้งหมด ซึ่งแปลกายว่ากองลม ทั้งหมด ก็ได้ แปลว่า รูปกายนามกายทั้งหมดก็ได้ ซึ่งรวมความว่า ให้ใจ กำหนดรู้ทั้ง กายและใจทั้งหมด ในการกำหนดรู้กายและใจทั้งหมดนี้ ก็ย่อม รวมลมหายใจเข้าออกเข้าด้วย และรวม ตัวความกำหนดเองเข้าด้วยกัน เป็นอันว่า รู้กายใจทั้งหมด เหมือนอย่างว่า รู้เห็นตัวนี้ นั่งอยู่ในตัวความรู้ตัวความรู้ ครอบคลุม ตัวนี้ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้ทั้งหมดก็คือกายใจอันนี้เอง หายใจเข้าหายใจออก และ ก็ ศึกษา สำเนียกกำหนด ที่จะระงับ เครื่องปรุงกาย ที่เรียกว่ากายสังขาร ก็ชี้เอาลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ให้ ละเอียด สงบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นดังที่กล่าวมาแล้ว ในการปฏิบัติ ในขั้นกายที่กล่าวมาโดยลำดับนี้ ย่อมจะได้ปีติ คือความอิ่มใจ อิ่มเอิบใจ ซึ่งบางทีก็มีอาการ เป็น ขนลุกสู้ซ่า ไปทั้งตัว บางทีก็ มีอาการ ซาบซ่าน น้อยบ้างเบาบ้าง อยู่ทั่วกายทั่วใจ ซึ่งเป็นลักษณะของปีติ และได้สุข ซึ่งมีอาการเป็น ความสบายกายสบายใจ ความสบายกายสบายใจอันเรียกว่าสุขนี้ มีลักษณะที่ละเอียดกว่าปีติ อันปีตินั้น ย่อมมีอาการที่ สู้ซ่า ทั้งกายทั้งใจ ซาบซ่าน ไปทั้งกายทั้งใจ จึงมีลักษณะที่ เหมือนอย่าง เป็นฟ้าแลบแปรปราบก็มี เหมือนอย่าง เป็นคลื่นกระทบฝั่งก็มี หรือบางทีก็ทำให้ มีลักษณะ เป็นปีติอย่างโลดโผน จนถึงที่ท่านแสดงว่าทำให้กาย ลอยไปได้ ก็มี เป็นลักษณะของปีติ แต่ว่าสุขนั้น เป็นความ สบายกายสบายใจ ที่สงบกว่าปีติ ละเอียดกว่าปีติ ทั้งปีติและสุขนี้ ย่อมเกิดขึ้น ตั้งแต่ในขณะที่ปฏิบัติ ในขั้นกายนี้ เพราะเมื่อจิตจุดเมื่อจิตรวมเข้ามา ได้ ความ สงบใจ สงบกาย ขึ้นแล้ว ก็จะเริ่มมีปีติ และเริ่มมีสุข อันเกิดจากการปฏิบัติในสมาธิ และก็จะมีเรื่อยๆไป สำหรับปีตินั้น บางทีมักจะมีในขั้นต้นๆ ทำไม่เท่าไรก็จะได้ปีติ แต่เมื่อคุ้นๆไปแล้วปีติก็มักจะ เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง แต่อันที่จริงนั้นเป็นปีติอย่างละเอียดเข้า เป็นความซาบซ่านที่สงบเข้าแล้วก็เป็นความสุข สบายกายสบายใจสงบ มากขึ้นไปโดยลำดับ และ เมื่อทำที่แรกนั้น จะรู้สึกมีความปวดเมื่อยที่โน่นที่นี่ เป็น ทุกขเวทนา อยู่มากกว่าสุขเวทนา แต่ว่า เมื่อจิตได้สมาธิขึ้น ได้ปีติได้สุขขึ้น ทุกขเวทนาก็จะลดลงลดลง จนถึง เมื่อ จิตรวมเข้ามามาก รู้กายทั้งหมด และ ระงับ กายสังขารเครื่องปรุงกาย ที่ท่านชี้อารมณ์ให้ใจเข้าออกดังกล่าวนั้นได้มากขึ้น ก็มีความปลอดโปร่งมากขึ้น จน ความเมื่อยขบจะไม่บังเกิดขึ้น ไม่ปรากฏ นั่งอยู่ได้นานเหมือนอย่างไม่มีแข้งไม่มีขาที่จะเมื่อย เป็นความปลอดโปร่ง เพราะเหตุว่า ระงับกายสังขารคือเครื่องปรุงกายได้มากขึ้นมากขึ้น ที่ยังมีเมื่อยขบอยู่มากนั้นก็เพราะว่ากายสังขารเครื่องปรุงกายอันนี้เอง มีอยู่มาก ก็ทำให้มีทุกขเวทนามาก เมื่อกายสังขารเครื่องปรุงกาย ลดน้อยลงไป ที่ตั้งของความเมื่อยขบก็จะ หายไปความเมื่อยขบก็จะไม่ปรากฏ ปรากฏเป็นความสุขเป็นความปลอดโปร่งสบาย อยู่โดยมาก แต่แม้เช่นนั้นในขั้นกายนี้ จิตก็ยังกำหนดอยู่ที่กาย แต่เมื่อ ได้พบความระงับกายสังขารเครื่องปรุงกาย มากขึ้น กายก็ จะละเอียดเข้าละเอียดเข้า เพราะฉะนั้น จึงเลื่อนขั้นขึ้นมากำหนดเวทนา ไม่กำหนดกาย กำหนดตัวปีติ ที่บังเกิดขึ้น กำหนดตัวสุขที่บังเกิดขึ้น โดยที่มาตั้งการปฏิบัติที่เรียกว่าศึกษา โดยที่ ตั้งใจ กำหนด ปีติหายใจเข้าหายใจออก กำหนดสุขหายใจเข้าหายใจออก เลื่อนขึ้นมาจากกาย ไม่กำหนดกาย แต่มากำหนดปีติหายใจเข้าหายใจออกกำหนดสุขหายใจเข้าหายใจออก สติดูอยู่ที่ปีติ ดูอยู่ที่สุข และ ก็ต้อง หัด ศึกษาคือสำเนียกกำหนด ต่อไปด้วย คือคอยดู ว่า ปีติสุข ที่บังเกิดขึ้นนั้น เป็นจิตสังขาร คือเครื่องปรุงจิตหรือเปล่า ปรุงจิตให้ เกิด ความติดใจยินดี ที่เรียกว่าราคะความติดใจยินดี หรือฉันทะความพอใจ อยู่ในปีติในสุขหรือเปล่า หัดกำหนดดูปีติสุข ว่ามาเชื่อมกับจิตยังไง ถ้าปีติและสุขมาเชื่อมเข้ากับจิต ทำให้จิตติด ติดในปีติ มีความเพลินอยู่ในปีติในสุขก็ให้รู้จักว่านี่เป็นตัวจิตสังขารเครื่องปรุงจิต และเมื่อดูให้รู้จักว่า ปีติสุขมาเชื่อมเข้ากับจิต จิตติดในปีติในสุข กลายเป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิตขึ้นมาดังนี้แล้ว ก็ถึงขั้นที่จะต้องหัดศึกษากำหนด ที่จะระงับ ความติดในปีติสุขซึ่งเป็นตัวจิตสังขารนี้ให้ได้ ไม่ให้จิต ไปติดในปีติในสุขเป็นจิตสังขารขึ้น คอยพรากจิตออกจาก ความติดใจยินดี ความเพลิดเพลินยินดีอยู่ในปีติในสุข ปีติสุขบังเกิดก็ให้บังเกิดไป ไม่ต้องไปห้ามปราม แต่ว่า คอยระวังไม่ให้มาเชื่อมเข้ากับจิต ไม่ให้จิตไปติดปีติ สุข ดังนี้ เป็นการปฏิบัติในขั้นที่สี่ อันเกี่ยวกับเวทนา ก็คือ ระงับจิตสังขารเครื่องปรุงจิต ในปฏิจจสมุปบาทนั้น ได้มีแสดงว่า เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิด ตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก และในพระสูตรหลายพระสูตรก็มีแสดงว่า สุขเวทนานี้ เป็นที่ตั้งของราคะคือความติดใจยินดี เพราะฉะนั้น โดยปกติกิเลส กองตัณหากองราคะ เกิดจากเวทนานี้เองที่เป็นตัวสุขเวทนา ถ้าหากว่าไม่มีสุขเวทนาแล้ว ตัณหาหรือราคะ ก็จะไม่บังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ความเชื่อมต่อระหว่าง ขันธ์กับกิเลสจึงอยู่ที่เวทนานี้เอง คือตัวสุขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิด ตัณหาราคะหรือเป็นที่ตั้งของตัณหาราคะ ก็เพราะเหตุว่า ไม่ได้ทำ สติปัฏฐานคือไม่ได้ปฏิบัติสติ ที่จะรู้จักระงับจิตสังขาร ที่จะระงับที่จะพราก สุขเวทนาจากจิต มิให้จิต ไปติดบังเกิดเป็นตัณหาเป็นราคะขึ้น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติในขั้นที่สี่ของเวทนานี้จึงเป็นขั้นสำคัญ และก็เป็นเรียกว่า ขั้นที่สุดของ ขั้นเวทนานุปัสสนา และในขั้นที่สุดของเวทนานุปัสสนานี้ ก็อย่าไปคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ ดังที่กล่าวแล้วคือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเป็นความเชื่อมต่อระหว่างขันธ์กับกิเลส ถ้าหากว่ามีสติมา คอยระงับได้ ในขั้นนี้ คือระงับจิตสังขารได้ในขั้นนี้แล้ว กิเลสก็จะไม่บังเกิดขึ้นเพราะสุขเวทนา สุขเวทนาก็บังเกิดขึ้นไปตามธรรมดาของสังขาร ทุกขเวทนาก็บังเกิดขึ้นตามธรรมดาของสังขาร แต่ว่าเมื่อมีสติมาตั้ง อยู่ตรงนี้ ก็จะทำให้ เวทนา นี้ ไปเป็นปัจจัยให้บังเกิดกิเลส เป็นตัณหาเป็นราคะไปต่างๆ เพราะฉะนั้นขั้นนี้จึงเป็นขั้นสำคัญ ผู้ปฏิบัติธรรมต้องรำลึกถึงและตั้งใจหัดที่จะคอย แยก จิตไม่ให้ไปติด ในปีติในสุขซึ่งรวมเป็นตัวสุขเวทนานี้ ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป